เห็นบานเลยครับผม
แต่ว่าบ่แม่นว่าเห็ดหลายเด้อจ้ามื้อนี้ ยาวเป็นหมา แต่ว่าเหลือดอกเดียวหมองเสียเพิ่นว่าซั่น
เรียกเป็นในกบ
สองดอก
ปากไปสี่สี่ เงาเดียวเนาะ มองเป็นเงาจังสีก็ไข่อยู่พี่น้อง เอา สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะพี่น้อง มาพบกันในเสาร์วันที่ 12 พฤษภาคม 66 พี่น้อง มื้อนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าพี่น้อง พาหาเลาะเบิ่งเห็ดปวกเนาะสปอบเนาะ
จ้า
เอาสปอบ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวป๊อบกับต้นนาอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิได้สิหมานก็มาลุ้นมาติดตามเบิ่งจ้า
เอา ไปนำกันพี่น้อง เอา อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องมื้อนี้
ดอกแรกแหกหมานจ้า เห็ดผึ้งขาลายเด้อจ้าพี่น้อง
ดอกแบบงามเลยเนาะ
จ้ะ
เอา โพนในบอกใหญ่หนึ่งมีดอกหนึ่งพี่น้อง
เหลือ
เพิ่นเอาบ่เบิดบ่หมู่บ้านนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย ขา ขายาวแฮงพี่น้อง เอา เห็ดผึ้งดอกหนึ่งพี่น้อง เอา ผึ้งขมพี่น้อง
บานเต็มที่เลย
ยังแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ ใส่ได้อยู่
โอ้ย ดอกหนึ่ง ไต่ปวก เขียวเอากัน เอา ดอกแบบงามเลยพี่น้อง ขาแบบใหญ่เลยเนาะ
จ้ะ
เอา ผึ้งเหลืองพี่น้อง
เป็นเห็ดเล็ม
ขา เนาะ ยาวเนาะ
แม่นจ้ะ
อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วพี่น้อง มืดแฮงเนาะ สปอบในป่าตอนนี้ จ้ะ จนสิแนมหาดอกเห็ดบ่เห็นพี่น้อง เอา ผึ้งเหลืองพี่น้อง
สามดอกพี่น้อง
สามหรือสี่ สี่
สี่ดอก
เงาเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ
มองเป็นเงาจังสีก็ไข่อยู่พี่น้อง เอา ผึ้งเขาพี่น้อง ตัวนี้คือ <laughs> ขึ้นบ่ได้เนาะ
แม่น
ใบไม้เต็งไว้พี่น้อง
ดอก ขาใหญ่แฮง
ว่าสินำเห็ดปวกจักจังได๋เนาะสปอบเนาะ
บ่มี
<laughs> ห่างแห้งพี่น้องมื้อนี้เนาะ บ่เห็นเห็ดปวกก็เก็บเห็ดเผิ่งนี่แหละพี่น้อง
เพิ่งเขาเนาะ เพิ่งเขาเพิ่งเหลืองจ้ะ ดอกงาม
แกงแสบเด้อพี่น้องนี่ เนาะ เผิ่งเหลืองพี่น้อง
ออกห่างๆเนาะ
ฝนตกลิ้นเด้อพี่น้องวันนี้ เอา ฝ่าเอาเด้อข้างปวกเด้อ เผิ่งเหลืองพี่น้อง
โอ้ย ย่างจนว่าพี่น้องเอ้ยจังพอดอกหนึ่ง
ห่างแห้งเนาะมื้อนี้เนาะเอ้าเห็ดหน้าหวานครับ เห็นห่างแห้งเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาสองครับ โอ้ย ถ้าสิว่าบ่มี แม่ใดมีแต่ดอกงามๆ
เฮ็ดไข่
เห็ดปวกพี่น้อง เหลือหมองละ2-3ดอกเนาะ
จ้ะ
ออกบ่หลายดอกพี่น้อง
เหลือ <laughs> กี่เก่าพุ่น
เหลือหมองเพิ่นเก็บเนาะ
แม่นจ้ะ
ขา มือแท่งพี่น้องข้างใน เห็นจากดอกกระปบ โอ้ยคือแนมเห็นเหมือดสักกะดอก
พี่น้อง
เหมือดแห้งเด้อพี่น้องข้างใน
เหมือนแห้งว่ามัน
ว่ามันก็คืนเนาะ ป้านนี่สปอบยังแนมเห็นนี่พี่น้อง
ดอกนึงพี่น้องโอ้ยหมดใส่กัน
คู่มือก็เอาแบตใส่กระเป๋ามานำอยู่ มื้อนี้บ่ได้เอามาพี่น้อง ข้างใดสปอบ
โอ้ยนี่ตายตาย โอ้ย
มาถือคมเบิ่แล้วเนาะ
แม่น แม่นแต่ว่าสิไปถือบ่มันมืด
โอ้ดอกกำลังงามเลย
จ้ะ เด้อพี่น้องมืดก็ยังเห็นอยู่ ถ้าบ่เห็นดอกบานเลยสิบ่เห็นดอก
เอาดอกนี้ก่อนพี่น้อง เอาสปอบเอาดอกนี้ก่อน พูนดอกหนึ่งไป ดอกแบบงามเลย
ขาเป็นขาจ้ะ
เอา หลายดอกอยู่เด้อหมู่นี่ เอาตัวไหนก่อนเอา
ต้นนี้ก่อน
ออกเป็นหมู่เลยเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าสิแนมเห็นบ่ มืดแห้ง
ตุ่มๆงามๆก็ยังมีอยู่พี่น้อง
ขา
<laughs> ขาแบบยาวเลยเนาะ
จ้ะ กินเอาได้เด้อจ้ะ พอมืออื่นมาบ่ถือหม่อง
<laughs> บ่เคยถือหมองเก่าจักเทื่อพี่น้อง มันซ้อนดอกเนาะ
รุ่นนี้เต็มตาไว้ดอก
เอาปวกกำผาพี่น้องปวกกำผาต้นเอาปวกดอกเดียว
ดอกเดียวจ้ะ
แต่ว่าหมู่เพิ่นก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าอยู่กลางเนาะ
จ้ะ
เป็นเสียงฝนบ่สปอบ เอาแล้ว <laughs> ถ้าฝนเขาถ้าฝนมานี่ย่านได้ออกอยู่พี่น้องสองดอกสปอบ โพนละดอกสองดอกเนาะ
เหลือ พอได้เก็บไปเล่มอยู่จ้ะมื้อนี้
เอา ดอกหนึ่งพี่น้อง นะดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกเดียว
จังเลาะหาหมู่เพิ่นมึง แต่เก่าอยู่เป็นหมู่พี่น้อง เฮ็ดหยังสปอบ
เฮ็ดเผิงเขาดอกนึง
ดอกหนึ่ง
เอาเลยเนาะ
เอาเลย มือแท่งพี่น้อง ดอกพวงงามพี่น้อง
เดี๋ยวว่าเหลือดอกเดียวมองเคลียร์เพิ่นว่าสัน
ข้างในแม่นบ่
ไหน
แม่นนี่ตัว
โอ้ยอีหลี
แนมเห็นในกล่องพี่น้อง
สองดอก
บ่มานเฮ็ดปวกก็สิมานเฮ็ดดอกนี่ล่ะพี่น้อง
อ้าวเฮ็ดดอกเอาคือเก่า อุ้ยขาเนาะ
ขายาวแฮงเนาะ
แม่น
เนาะ เดี๋ยวจักกะตาวเนี่ยเนาะเฮ็ดรุ่นนี้เนาะ แกงแซ่บๆ ตุ่มๆงามๆ
จะได้รุ่นนี่แหละจักตาหนึ่ง
<laughs> ก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าอยู่ใต้ใบไม้
แต่บ่เคลียร์ก็บ่เห็นเนาะ
ดอกแบบใหญ่แบบงามเลย
เอ้ย เอา มืดปานใดก็งุ่มหา
นี่ดอกบานดอกตูมพี่น้อง
เอา โอ้ตุ่มก็บ่ปานใดเนาะ
เอาสองดอกพี่น้อง สีแป๊ดเลย
สีแดงเนาะแต่ว่าก็
กำลังแจงออกแน่เนาะสปอบเนาะ
จ้ะ
เพื่อมันกระตาตังเนาะ เอาไว้เห็นบานเป็นยังไงสปอบ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้อุ้ยขา
งามแฮง
แม่น
แบบงามเลย
โอ้ยแต่ว่าโมเมนต์ว่าเฮ็ดหลายเด้อจ้ามื้อนี้ ย่างจนหว่า
เนาะเพิ่งข้าสันพี่น้อง
เพิ่งเหลือง
เพิ่งเหลือง
เพิ่งขมิ้นเนาะ เกินเพิ่งขมิ้นจ้ะ
เอาเพิ่งเหลืองดอกหนึ่งพี่น้อง
ขา
กาแบบยาวเลยเนาะ
แม่น
เอา หาหมูมันเด้อสปอบ แต่เก่ามีหมูเด้
แม่น
เฝ้าเฮ็ดหยังนะสปอบ
เฮ็ดเผิง สามดอก
เพิ่ง โอ้แบบงามเลยตอนนั้นเนาะ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอก
ว่าแต่เฮ็ดข้าวแป้งพี่น้อง <laughs> เนี่ยมา
เฮ็ดปวก
ว่าแม่นเฮ็ดปวกเนาะ
จ้ะ
ดอกแบบงามเลย ได้ดอกหนึ่งครับผม
โอ้ดอก
อีกดอกหนึ่งแม่งขนวนกินนะ เพิ่งเรื่องว่าสปอบ
จ้ะเผึ่งเหลืองจ้ะ เผึ่งเหลืองเผึ่งเขาแล้วแต่เพิ่น
พี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้สีคือเป็นแนว
ถึกฝน
ติดฝนเนาะ
แม่น
ติดฝนเป็นสีซ้ำพี่น้องเอ้า
บ่มีบ่
สองดอกพี่น้อง พาไปโรงสวนสัตว์ป่ะ <laughs> เห็นแต่เขาหลอมไว้แล้วว่ามันเขาหลอม จานเก็บเห็ดบ่แม่นได้เนาะ
จังว่าว่ะ ถึงเขา
อีพ่ออีแม่เฮ็ด
เพิ่งโอ้ ดอกใหญ่เต็มที่เลยจ้าโอ้ขาบ่ได้เลย
โอ้ ขา 10 ดอกก็แกงพี่น้อง
จ้ะ
ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นทางแห้งเนาะสปอมเนาะ
หน้าหวานบ่ จ้ะ เห็ดหน้าหวานจ้ะ
ถ้าว่าบ่มีก็บ่แม่นเนาะสปอมเนาะ
จ้ะ
ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
เฮ้ยขา
ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดหน้าหวานได้จ้ะโอ้ โอ้ยมีเจ้าของเพิ่นพร้อม พี่
พุ่นดอกหนึ่ง
ว่าสิบ่หมานว่าสิย่างเมื่อล่ะพี่น้อง ฝนก็แฮงตกห่ำ
แนมเห็นทางแล้วพี่น้อง นำหาทางออกพอเนาะ
จ้ะ
จงไว้โอ้สองดอกคนตัวนั้น
สองดอก โอ้ย
เอาจงไว้เพิ่นเนี่ยน้อยหนึง <laughs> ตัดไว้ เพิ่งเหลืองพี่น้อง
โอ้ยดอก
ฝนก็สิมาเพราะฝนพี่น้อง
ฝนก็สิมาเพราะฝน
ดอกแบบงามพี่น้อง
ย่างใบบ่เห็นเนาะ
ใบใหม่เพิ่นปลูก
สีเดียวกันเลย
พุ่นดอกหนึ่ง
อากาศมันขรึมเนาะ
เอาเลยสปอบ
ดอกแบบหนาขาแบบใหญ่พี่น้อง
ฝ่าเอาเด้อสปอบปั่น
มันก็ปวกพี่น้องมันก็ปวก อุ้ยต้นไต
เอา กัดกัด
อุ้ยอุ้ย
กัดกัด
อุ้ย
เอารุดแล้วละ
เดี๋ยวนะ
นั่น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 
นั่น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  อุ้ย
เอา โอ้ย
อุ้ยขาหลุดเลย
เบิ่งปากเพิ่นพี่น้อง ถ้ากัดแล้วหัวขาดคาเลยพี่น้อง เนาะ ดอกหนึ่งพี่น้อง ติดฝนเนาะ
ติดฝนจ้ะ
บ่ค่อยจะงามปานใดพี่น้อง เอาดอกกันก่อน สี แดงแป๊ดเลยเนาะ พี่น้องมัน 3-4 ดอกเนาะ
บ่แม่นว่าสิออกทั่วไปเด้อจ้ะออกเป็นหม่องเป็นบอน
ออกเป็นหม
ย่างจนหว่าจังค่อยพอพี่น้อง
พุ่นสปอบดอกหนึ่ง แม่นบ่
แม่น เฮ้ย
ดอกแบบใหญ่เลย
ขาเป็นขาพี่น้อง
ดอกนี้ก่อน
นี่แม่นเบิดตุลัตนะ
ปอบเคียงง่ายไว้
แม่น พี่ตนะแม่นหมดเลยพี่
เอา
เด้อเนาะ
เอาเลย
มันอยู่ใต้ตอง
อยู่ใต้ใบตองเนาะ
ขาเนาะ
ดอกแบบงามเลยเนาะ อีกดอกหนึ่ง สีขึ้นกล่องดีแฮงพี่น้อง เอา
โอ้ยนั่นเด้เห็นบ่โอ้ย
เก็บไปเก็บมาเต็มตาหน่อยเด้อพี่น้อง
เต็มตาหน่อยจ้ะ โอ้บ่เห็น
ตีลมเนาะ
แม่น
ดอกแบบงามเลย
ดอกแบบงามเลยจ้ะ
เอา สำหรับคลิปวันที่12 พฤษภาคม 66พี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ฝนก็สิมาเนาะสปอบเนาะ เอาสปอบ หยอดได้หยอดมันก็เต็มกระตาหน่อยนึงพี่น้อง
ได้กระตาหน่อยจ้ะพี่น้องมื้อนี้
บ่ได้ใส่กระตาใหญ่หน่อยเนาะ
จ้า
สปอบ ก่อนกลับ ฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง
มื้อนี้สาวปอกัตนาคงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเราปากัตนาไว้นำเลยเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ก็หาเห็ดกับมานี่จ้าพี่น้องแต่ว่าย่างจนหวานเนาะตานาเนาะ ฝนก็มาตกจ้าพี่น้อง
ฝนก็สิมาพี่น้อง
จ้า
อ่ะก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากช่องรอปลากับตานาไว้นำเนี่ยคลิปหน้ามื้อหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณครับผม อ่ะ เร็วเด้อสปอบ ฟ้าห้องอือๆมาละ